Uh, it's a movie. Red carpet, the lights going through me. Anytime I rob, it's the new me. Real diamonds on my neck, that's groupies. Flashing lights. All these things come to me. Uh, dressed in price. All my rings got weights. You feel that? You feel that? Hey, you heard that? Classic.
ตบเข่าตบเข่าตบเข่า ตบมือตบมือตบมือ
ชุมนุมรอบกองไฟนะครับในค่ำคืนนี้ครับท่านประธานในพิธีในการชุมนุมรอบกองไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านบอกครับครับไอ้ของงบสักนิดได้ไหมครับครับไปเพิ่มข้างหน้าให้อีกนิดหนึ่ง ลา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  ลายาวไปครับช่วงนี้
เอาพร้อมแล้วขอเสียงกองเลยแล้ว
โดนงูเหลือมโดนงูเหลือมนะ
โอ้โหนี่นกกระเด้าดินก็มีนะ
สกาลิกา เลี้ยวสกาเล ซึ่งกาลิกาลิกา กาเลเลนี่มันอากุระกาลิกาสุมดีกว่าดีสุม สุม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  บาชิกา ชูดูสัมมาโล ชูดูบาชิกา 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 เลี้ยวเลี้ยวสกาเล อยู่สบาย เสียงปรบมือมา มา มาพวกเรามา มาเล่นรอบกองไฟ มีสุรุเล็ก
ไม่สุรุ
ขอเสียงให้สุรุหน่อยเร็ว ขอเสียงให้สุรุหน่อยเร็ว
ในจังหวัดลำพูน บางระจันประจำให้มันและพี่น้องชาติไทย วัดไว้แด่ชนชาติไทย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยมานี่เลย มานี่เลยมานี่เลย
ตลาดอาไม่หุบจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พระเอกชื่ออะไรนะพระเอกชื่ออะไรนะ
อีเหน่าครับ
ไอ้ไอ้นางเอกไม่เขินเท่าไหร่อีสามตัวเนี่ยเขิน
โอ้โห ชู เอ้ยมาโอ้โหนี่ไหนส่งส่งยกยิ้มหวานให้ท่านประธานหน่อย ท่านประธานตรงนี้ท่านประธานตรงนี้ส่งยิ้มหวานให้ท่าน
ถ้าถามว่ากลัวไหมบอกเลยค่ะว่ากลัวสุด
ไอ้เคสวัสดี โอ้โหนี่มีโชว์มีโชว์อะไรชื่อ
ชาละวัน
เฮ้ย ไหนไหนขอดูที่ขอดูที่ โอ้โห
ชาละวันมันเปิดหัวดิ
มาก ส่งยิ้มให้ท่านประธานด้วยนะครับผมมีคะแนนให้
ท่านพ่อให้เกียรติที่ให้เกียรติลิปสติกที่ปากเขาด้วยครับท่านพ่อ
นี่
นางเป็นใครเนี่ยรู้สึกสวยงามเหลือเกิน
และแล้วพระปิ่นทองก็แพ้ความดีของแก้วหน้าม้าทั้งคู่จึงได้อภิเษกสมรสกัน
ตายอยู่แล้ว ไปตามซามูไรมาจากญี่ปุ่นมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไปสิ
ครับนายท่าน
ให้ข้าหน่อยได้ไหม ได้สิ
ไม่ถึงที่ปุ๊บ
มันไม่ใช่เรื่องของเราเลยนะเขาว่าเราออกจากเมืองนี้กันเถอะข้าจะกินปีศาจ
นั่นไง
หงอคงเราเห็นคนเดือดร้อนจะไม่ช่วยได้อย่างไร
ใช่ใช่พี่ใหญ่
บอกทางเวที
ทุกสิ่ง